สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้เพิ่งจะไปซื้อของขวัญน่ารักน่ารักให้กับหลาน
อื
ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อแพทจะไปซื้อของขวัญฝากเรซิ่งบ้าง
ม คุณอากำลังจะแนะนำให้แพทไปซื้อของขวัญที่โรบินสันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อันแน่รู้
นี่
เพราะว่าแพทเนี่ยกำลังเล็งอยู่เลยค่ะคุณอาขา
ใช่แล้วแพทเพราะที่โรบินสันเขากำลังจะมีแคมเปญโรบินสัน Wonder Celebration เซอร์ไพรส์จัดใหญ่ส่งท้ายปีจากโรบินสันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม หกเจ็ด ปีหน้าโน่นนะ โดยในปีนี้เขามีการ collaboration ร่วมกับ Disney ร้อยปี เพื่อฉลองความสุขส่งท้ายปีไปพร้อมๆกันกับเขาเลย
และที่สำคัญเลยนะคะ ห้ามพลาดกับสิทธิพิเศษเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หกหก ถึงวันที่ สี่ มกราคมนะคะ ปี หกเจ็ด เลย รับกระเป๋าเดินทางเป็นกระเป๋าเดินทางสุดพิเศษ เมื่อคุณช็อปครบ หกพัน บาทขึ้นไปภายในห้างสรรพสินค้าโรบินสันได้เลย
นอกจากนี้สุดยอดนักช็อป สิบ อันดับแรก ถ้าท่านมียอดช็อปตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป รับ Disney Wonder of Magic Moment Gold Figurines มูลค่า ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็จะเป็น figure ของ Mickey Mouse และ Minnie Mouse เคลือบทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พิเศษเฉพาะลูกค้าโรบินสันเท่านั้นนะฮะ
อื้อหือ
พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รถกระบะ Ford Ranger Double Cab Wildtrak สองจุดศูนย์ แอล Turbo และรางวัลอื่นๆ มูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสน บาท สุดยอดจัดใหญ่จริงๆครับ
และในช่วงนี้นะคะ เขายังมีสินค้าคอลเลกชันพิเศษจากดิสนีย์อีกมากมายให้เราเลือกช็อปเลย นี่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ที่แพทแล้วก็คุณอาใส่อยู่นะคะ ก็เป็นคอลเลกชันดิสนีย์เหมือนกัน นอกเหนือจากนั้นนี่ค่ะ ยังมีเซ็ตผ้าขนหนู
อืม
นี่มีเบาะรองนั่งนะคะ มีหมอนอิง มีพรม
ครับ
และยังมีแก้วน้ำ แล้วก็มีกระติกน้ำดิสนีย์อีกต่างหากค่ะ
น่ารักมาก
และที่แพทอยากได้มากคือนั่นเลยคุณอาคะ
อะไร
เป็นชุดเครื่องครัวเมเยอร์คอลเลกชันดิสนีย์ร้อยปี นอกเหนือจากนี้ยังมีให้ช็อปสินค้าอื่นอีกเพียบเลยค่ะ
นอกจากนี้ในงานยังมี Wonder Pop Up Store ที่โรบินสัน หก สาขาด้วยกัน ได้แก่สาขาโรบินสันพระรามเก้า ชลบุรี เชียงใหม่ อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี และตรังนะฮะ ซึ่งในงานคุณก็จะได้พบกับสินค้า Disney Collection และกิจกรรมสุดพิเศษต่างๆ มากมายครับ
แต่จะบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ โรบินสันเขายังมีนี่กระดาษห่อของขวัญลายดิสนีย์สุดพิเศษค่ะเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้คุณคุณเนี่ยได้ร่วมส่งความสุขให้กับคนที่คุณรักนะคะ
น่ารัก
แต่ต้องบอกว่าเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ไปช็อปกันได้แล้วค่ะ ที่โรบินสันทุกสาขา คุณสามารถเดินไปช็อปได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าง่ายกว่านั้น ช็อปผ่านแอปก็ได้ จะช็อปผ่าน Facebook Inbox Robinson Department Store ก็ได้ค่ะ Central App Chat and Shop และ Call and Shop หนึ่งสี่สองห้า ก็ได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าคิดจะหาซื้อของขวัญดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก โรบินสันเท่านั้นครับ
ค่ะ
เอ่ออันนี้อันนี้ไม่ใช่สุ่มไก่
อุ๊ย
ไม่ใช่อะไรใดๆนะครับ
คุณพี่แรงมากค่ะ
ไม่ใช่ วันนี้ทำไม
คือหนูว่าไปทำการบ้านมาคือสองคนนี้เขาสวยมากก็เลยคิดได้ว่าเราต้องเอาชุดเท่านั้นที่จะข่มเขาได้
ว่า เรายอมไม่ได้
เรายอมไม่ได้
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้มากันเป็นคู่นะครับเป็นคู่เพื่อนซี้สุดสวยอย่างที่แพทย์ว่าซึ่งตอนนี้ดังกันคนละด้านนะฮะเพราะว่าคนหนึ่งนั้นดังมากในจอทีวีตอนนี้กับบทบาทแม่กลิ่น
นี่ไง
จากละครพรหมลิขิตส่วนอีกคนหนึ่งนั้นดังในโลกออนไลน์จากการเป็นแม่น้องบอง
ใช่ค่ะ
ขวัญใจชาวโซเชียลพูดอย่างนี้หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญคือเขาสวยแบบกินกันไม่ลงแล้วทั้งสองคนคือสนิทกันชนิดที่ว่ารู้ความลับกันทุกเรื่อง
ไปพบกับเขาครับน้ำตาล พิจักขณาและแจ็คกี้ชาเคอลีน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชุดมันเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เตรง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  เตรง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 สามหาว
อะไรกัน เอาดิเชิญนั่งครับน้ำตาลเชิญ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ แจ็คกี้เชิญครับเชิญครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เรามาพูดถึงแม่กลิ่นก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ
ค่ะ
แม่กลิ่นตอนนี้โอ้โหกวาดไปทั้งตลาด
จริง
ร้านค้าร้านตลาดทุกคนพูดถึงแม่กลิ่น ด้วยความเกลียดชัง
ค่ะ
จริง เป็นอะไร
มีแต่คนอยากหยุมหัวค่ะ
หยุมหัว
เออ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแบบแม่กลิ่นออกมาทีไรอะไรเงี้ยก็ต้องปะทะกับพุตานตลอดแล้ว
เออ
อืม
แบบว่าพูดแต่แบบอีวิปลาส <laughs> เป็นคำพูดติดปากตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อีวิปลาสเออใช่ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมน้ำตาล
อืม
ค่ะ
น้ำตาลนี้มี
เล่นเก่งมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มีคู่ซ้อมเขาบอกมีคู่ซ้อม
จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
มีคู่ซ้อมที่บ้านนี่
แจ็คกี้เหรอ
ไม่ใช่จ้า
อ่าไม่ใช่เธอ
ในส่วนของผู้ชาย
<laughs> นั่นก็คือ
คุณไผ่ค่ะคุณไผ่
แฟนคุณน้ำตาลนะฮะ
ใช่ คือจะต้องบอกก่อนว่าตอนที่ตาลอ่ะถ่ายละครเรื่องนี้ค่ะตาลถ่ายละครอยู่สามเรื่อง
หืม
แล้วเป็นดราม่าทั้งสามเรื่องเลยค่ะยายไผ่ก็จะได้เป็นคุณพุตานบ้างเป็นยายกุยบ้างเป็นพ่อหมื่นฤทธิ์บ้างแล้วแต่ว่าวันนั้นเราจะต้องอีกวันต้องไปเข้าฉากกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่ามันยากภาษามันไม่เข้าปาก
ยาก
แล้วเขาใช้ภาษาโบราณที่แบบไหลเลื่อนออกมาเหมือนว่ามันเป็นภาษา
ค่ะ
ของเขาเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะใช่ใช่
ซึ่งต้องยกเครดิตให้กับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้ำตาลมากเลยบอกว่า คือขนาดจะด่ายังด่าเป็นภาษาโบราณอะอะไรประมาณนั้นน่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ไหนลองด่าสิ
อีวิปลา
อุ้ยเขาเลือกคนด่าเก่งมากตอนแรกในใจคิดว่าฉันล่ะแต่เขาหาไปหาคุณ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเห็นอนาคตแล้วอะตั้งแต่ตอนถามอะว่าเออน่าจะมาแถวนี้แหละ
เออ
อ่า
ไหน
เออ
คำนี้กำลังฮิตค่ะช่วงนี้
ลองสิ
อืม
อืม
ลองแบบอันนี้เหรอเชิดเชิดเหรอเออสลิดดก
มันเข้าไปในแกนเลยเมื่อกี้
เอายาวๆได้ไหมพี่น้ำตาล
อืม ได้ค่ะ วิปลาสคิดว่าเป็นลูกเทวดากะฮะคิดว่างามกับใส่ชุดวิบวับเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้ภาษาเหนือ
อันนี้เหนืออันนี้เหนือ
อันนี้ภาษาอยุธยา
หัวใจอยุธย
อยุธย
เออเปล่
า
า
ามันอยู่ข้างนางแล้วมันได้รับอิทธิพลทางภาคเหนือมาด้วยกันตลอดเลยอะค่ะ
เพราะว่าอู้เหนือกะเจ้า
เป็นคนเหนือด้วยกันด้วย
เป็นคนเหนือคือกันกะเจ้า
เป็นคนเหนือเหมือนกัน
เจ้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงว่า
สนับสนุนโดย แอลลีน โททอล เทน
ตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเกลียดคุณมากอยากจะรู้ว่าไอ้ความเกลียดเนี่ย
ค่ะ
เขามีส่งยังไงถึงเราที่เราอุ้ยเขาอินกับเรามาก
โอ้เกลียดมากเกลียดถึงขนาดหนูไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้วมีแบบว่าแม่แม่แถวนั้นเขาเดินมาบอกว่าน้ำตาลสงสารมากเลยอะแต่อยากตบอีกกลิ่นมาก <laughs> เมื่อไหร่มันจะเป็นคนดีสักทีเมื่อไหร่มันจะสำนึกได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อที่เขาบอกว่าเดินตลาดไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไดเรกมาแล้วก็แบบไม่เข้าไปอ่านเลยค่ะตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
อืม
อืม
อ่อนไหวอ่อนแอแต่ได้ยินนี่ปลอบใจ
อืม
ไม่ว่าใครจะด่าอีกกลิ่นยังไง
อืม
ใช่
เธอก็คือ
เราจะด่าสอง
อ่า
โอ้ยยาย
เท่าเอาไม่ใช่
หนู
เป็น
เหรอ
สงสารหนูสงสาร
เพื่อน
หนูสงสารเขาแต่จริงๆตั้งแต่ก่อนที่เขาจะรับบทนี้
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่
แล้ว คือหนูว่าเขาก็รู้ตัวเพราะว่า เราเคยเล่นละครด้วยกันมาเราจะรู้ว่าเพื่อนเราจะเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยแต่นางก็จะมีคิดว่าแบบ เล่นดีไหม
อืม
มันจะคนจะติดภาพเราร้ายไหมแต่เนี้ยเข้าใจนางนะเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่คือน้ำตาลเป็นคนที่ เล่นบทอะไรก็แล้วแต่
คนติด
มันมันมันเชื่อได้ง่ายอ่ะมันคือเข้าใจว่าทำไมคนดูถึงต้องเชื่อนางเพราะว่านางเป็นคนเล่นลึกเป็นคนเล่นแบบตาเตอออกแล้ว
ง่าย อืม
inner มา
มัน มันเป็นไปได้มากที่คนจะต้องแบบติดภาพติดอะไรแต่ว่าเนี่ยจากตัวแจ็คกี้เองนะแจ็คกี้ก็แค่รู้สึกว่า โอกาสมันมาแล้วพรหมลิขิตและยังเป็นร้ายครั้งแรกร้ายแบบ
อืม อ่า
ร้ายกับพี่เบลอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าควรแบบควรมากจะเล่น
เก่งมากเก่ง
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
มากนี่คือการแสดงที่ทำให้เรา
ใส่ support นะเราอะ
สุด
เออรับไหมอะไรอย่างเงี้ยรับไหมร้องไห้ทุกซีนห้าสี่สาม ร้องรับไหม
ยังไม่รับตอนนี้
ห้าสี่น้ำตาซ้ายไหล
<laughs>
แต่ที่คุณไม่รับเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะคุณจะรอบทหนึ่งที่คุณอยากเล่นมาก
อ๋อใช
อะไรล่ะ
่ คือมีสองบทบทหนึ่งอะคือคืออยากเล่นมานานมากแล้วก็คืออยากเล่นเป็นคนภาคเหนือ
ๆอ่าอ่า
รู้สึกว่าเราอะอยากใช้ skill เราที่ม
เออี เธอเหมาะ
ใช
ทั้งสองคน่เลยด้วย
ใช่รับคู่นะคะแล้วก็
อ่าดีดีดี
<laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเคยเล่นแล้วรู้สึกติดใจแล้วรู้สึกว่า เล่นไม่เขาเรียกว่าแบบมันยังไม่ถึงใจเราอะ
อ่าอยากได้มาคนนี้
เออก็คือ ใช่บทหญิงรักหญิง บอกแบบเขาเรียกยูริใช
ยูริยูริ
ยูริ
่
ใช
ใช่
เอ่อ
เคยเล่นแล้วนิดนึงเป็นรับเชิญแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยตอนเล่นนะรู้สึกว่า
ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะมันดีอ่ะมันแบบ มัน fulfill อ่ะแต่ว่าไม่ยังไม่ได้อะไรมากแค่รู้สึกว่าเออเออมันดีจังเลยแล้วก็พอไปดูตัวเองเล่นก็ก็ชอบ
แล้วตัวตนจริงๆถ้าในเรื่องน้ำตาเนี่ยส่วนใหญ่จะดราม่าคนก็จะติด เหมือนเป็น feel แบบเรียบร้อย
ค่ะ
ส่วนคุณไม่ต้องห่วงตัวตนคุณมันชัดเจนอยู่แล้ว
เรียบร้อย
ใช่
สุดๆใช่
สุดๆแต่จริงๆแล้วพี่น้ำตาลเป็นยังไงเรียบร้อยอย่างที่เราเห็นในละครไหม
ไม่เขาจะเป็น feel แมนแมน
อ่า
ใจใจอะไรอย่างเงี้ยใจถึง
ใจถึงพึ่งได้
อ่าจะถึงได้
พึ่งได รักเพื่อน
อ่าออกตัวแทน
ออกตัวแทนรักข่าวฆาตกรรมชอบดูโหนกระแส
เฮ้ยรู้ได้ไง
ใช่
เออใช่ฆาตกรรมแต่โหนกระแสดูทุกวันเพราะยายเนี่ยมันจะโทรมาขัดลาบหนูตลอด
ใช่
แล้วแจ็คกี้ล่ะเขาเป็นคนยังไงอ่าน่าให้น้ำตาลเมาบ้าง
แจ็คกี้คือยายนี่เป็นแบบ เป็นคนที่พูดจาอาจจะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบนางตลกนางดูแบบว่าเป็นสาวที่แบบว่า
อืม
อะไร
ลุย
ลุยกักกันอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วนางเป็นคนแบบว่าซีเรียสจริงจังนะกับชีวิตบอกเลยว่ายายนี่แบบเป็นคนซีเรียสจริงจังแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวต่อความรู้สึกแคร์เพื่อนแคร์มากแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้
อืม
นางเป็นคนแบบ
อืม
แคร์เพื่อนรักเพื่อนนางงามมิตรภาพหนึ่งไปทุกที่เป็นนางงามมิตรภาพเป็นนางจอยโต๊ะ
นางงาม
ใช่ อันนี้ก็ไม่รู้จะเถียงยังไง นางงามมิตรภาพของ
ใช่นางงามมิตรภ
อันนี้คือ
แท้
าพ
ซี้กันมากี่ปีแล้วคะ
ไม่ได้นับอ่ะเออน่าจะประมาณนั้น
ห้าบ่สู ห้าหกปีค่ะ
ถึงว่าสนิทแบบ
มันคุยทุกวันเป็นเวลาห้าปีอ่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศขายงานกันวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าขมักเขม้นสุดๆ แต่แต่แต่ไม่ได้มีแค่แบบที่ขมักเขม้นแค่กลุ่มนี้นะคะ เราจะพาไปเจอตรงที่ขายงานผ่านตลอด คนนี้คือขายอะไรก็ผ่านทุกโปรเจกต์ปังๆสุดๆ นี่ค่ะคนนี้ค่ะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ทำให้ขายงานผ่านตลอดเลยอะ
ที่พูดอะไรใครก็คอยตามเลยเพราะว่ามีของดีจ้ะนี่เลยจ้าเพิ่งใช้เสร็จสดๆร้อนๆเลย เป็นยาสีฟันนะวาจาของหมอปลายพายกระซิบที่ทำมาจากเกลือฮิมาลายัน และที่สำคัญนะ คือทำความสะอาดปากและฟันได้ดีมาก ผ่านการปลุกเสกทุกหลอด ทุกกล่องเสริมคำพูดการเจรจาคือดีมาก เรียกได้ว่าเป็นวาจามหานิยม คือพูดอะไรใครก็คอยตามใช้ทุกครั้งขายงานผ่านทุกครั้งเลยจ้ะ
ยาสีฟันนวาจา หนึ่ง หลอด ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ หก หลอด ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกด ดอกจันเจ็ดหกสี่ ดอกจันสี่ แปด ดอกจันหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่ เท่านี้ก็รอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางได้แล้วจ้า
โอ้ my god มาก พี่เมย์ฝากก่อน
ทำไมอ่ะ
จะรีบไปซื้อดิเดี๋ยวมันหมด
อุ้ยกินพี่ฝากก่อน พี่จะไปซื้อด้วย เราไฟเอาไปด้วยเหรอ
ก็หวังใจว่านางจะมีคนมารับช่วงต่อเราในวัยๆนี้
แล้วหาให้เขาได้สักคนหรือยัง
หาทุกวันอีนี่หาให้ทุกวัน
หนู สเปคนางอ่ะมันล้ำแล้วหนูอยากให้นางแบบนางเป็น feel แบบว่าเวลาใครได้รับรางวัลลูกกตัญญูนางจะชอบเป็นพิเศษ นางชอบไอ้แบบพวกชีวิตรันทด สู้มาด้วยลำแข้งของตัวเองมีญาติพี่น้องอีกประมาณพันแปดที่ต้องรับเลี้ยงดูแล
ชอบแบบนั้น
ชอบชอบแก้ปมปัญหาในชีวิตเขามีความรู้สึกว่าอุ้ยฮีโร่เว้ย
เออเออเออ
คือยังไงอะเขาเล่าบอกว่าสเปคเขาคือที่เราหามาให้
เออผู้ช
ที่หาเองที่แรกบอกเนี่ย
อ่ะที่หาเอง ผิวคล้ำนำแดดอันนี้คือเป็นสิ่งที่
ผิวคล้ำน้ำแดด
เขาชอบแบบ
ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
เขาชอบ feel ไทยบ้าน
ใช
อ่า
่
เออเออเออ
feel คมเข้ม
เออ
อ่
ผิวคมเข
เอ้อ
า
มใช
ก็ดีเราไม่แย่งกัน
่
หนึ่งคือ ผิวว่ามาแหละ
ผิวผิวเข้ม
เออว่ามาแหละ
ผิวคล้ำผิวคล้ำชอบผิวผิวคล้ำ
ผิวเข้ม
ผิว
อ่าผิว
เออ
เข้ม
เข้ม
หน้าตาดูแบบเป็นไอ้เต้าแต่ตากแดดอ่ะ
เออเออ
exotic
ใช่
อ่
เนี่ยอ่า feel นั้น
อ่
า
นะ
า
exotic
exotic ใช่ป่ะอ่า
เยีย
ซึ่งเราไม่เคยใช้คำนี้เลย
อ่า
เอ็กโซตง exotic เราใช้ว่าผิวคล้ำน้ำแดด
เราใช้คำว่า แต่ว่าจุดหนึ่งของนางอ่ะที่นางชอบมากๆก็คือ
ชอบคนกตัญญูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เออ
เออ
เวลาที่ผู้ชายต่อให้จะไม่ต้องผิวคล้ำก็ได้อยู่ๆก็มาบอกว่าเดี๋ยวขอรับสายแม่ก่อนนะแล้วแบบ ฮัลโหลครับแม่กินข้าวยังโอ้ย
ชอบ
ฉันพร้อมเป็นเมียเขาเลย
ละลาย
อ่า
ฉันพร้อมเป็นเมียเขาเลย
แล้วถ้าชีวิตเขามีปัญหาล่ะ
ชีวิตเขามีปัญหาปุ๊บสงสาร อยากไปดูแล
เออ
take care ครอบครัวเขา
<laughs> ใช
อยากไปดูแล
่
รักเขา
เยคนเนี้ย
นี่ก็เตือนสติ
เป็นคนอ่อนไหวแบบฟังเตื้อหนู
เออ
ใจเย็นๆ
เราเหนื่อยขนาดนี้มันอาจจะต้องมีคนมาดูแลเราบ้าง
เออ
อย่าเป็นแบบดวงดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูผู้อื่นอยู่อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็อยากได้คนที่แบบมาดูแลนางได้เห็นนางเป็นแบบนี้นางคอย
อ่า
take care feel ทุกคนนะคะ
อืม
ไม่ค่อยจะแสดงแบบมุมอ่อนไหวอะไรให้ใครเห็นอะไรเงี้ย
อืมใช่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นยังไงให้หนู
ร้องไห้
โอ้นางเป็น
เป็นคน อยากลาออกจากความอ่อนไหวเหมือนกันบางทีอะ
ใช่แล้วใครรับรู้ความอ่อนไหวนี้หนูหนูก็อยากให้
ลา นี่
มาช่วยดูแลหน่อยนะ
แต่มีคนหนึ่งที่ชงกันตลอดเวลาแล้วตอนนี้คุณถ่ายละครกับเขาเปล่า
ใช
อืม
ถ่ายค่ะยายนี้ต้องไปเลี้ยงปิดกล้องกับหนูนะคะ
่
เพราะว่าอยู่ในกอง
เพราะว่าเป็นหนึ่งในกองถ่ายเขา
เอาทำไมอ่ะ
อ๋อวิดีโอคอลตลอดเวลาเหมือนฉันเป็นหนึ่งในนักแสดง
วิดีโอคอลหาใคร
ก็หาหากันเองนี่แหละ
ใช
แต่คุณไม่ได้
่
เราก็เรา <laughs> เราไปพูดถึงคุณเกรทวรินทร์นะฮะ
คุยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อก็เนี่ยก็รู้กันอยู่นะฮะว่าแจ็คกี้เนี่ยไปอืมอืมอืมกับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เป็น role model
ใช่ เป็น role model ใช่ค่ะ
role model เกรทวรินทร์นี่เป็น role model
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะคุณอา
เอ่อนอกนอกจาก
กตัญญู
กตัญญู
กตัญญ
มีพี่น้
ไหมล่ะ
ู
อง
อ่า
มีพี่น้อง
พ่อเป็นผู้กำกับ
อ่
รักแม
รัก
รัก
ว
แม่
า
แม่อ่า
รักแม
รักแมว่รักแม
รัก่แมวรักแม่อ่า
แมวขาด้วนก็ยังเอามาเลี้ยง
ใช่ดู
โอ้โ
พี่ดูความ
สิ
ห
เป็นคนดีของเขาสิคะ
ไม่ได้เลยปล่อยไปไม่ได้
ใช
งานนี้เออ
ที่อ่อกกำลังกายแบบ
เออ
เตะบอลเหงื่อไหลไข่ย้อย
เป็นไงเออ
หอม
แล้วได้หอมเขาหรือยัง
คือคือ
ได้ได้กลิ่นผ่านรูปวิดีโอก็ยังด
ได้กินผ่านรูปีใช่
เออ แล้วน้ำตาลก็เป็นคนที่ อืม อ่ะ วิดีโอคอลจัดการให้
คือหนูจะพยายามหนูแบบว่าพี่ว่างเปล่าถามพี่เคพี่ว่างเปล่าก็โอเคนะหนูขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะอ่าแล้วก็ฝากมือถือไว้ที่เกฟวลินทร์เลยค่ะ
อืม
ใช่
<laughs> ให้เขาคุยกัน
แม่สื่อสุดสุด
สุดๆหนูเชื่อว่ามันต้องมีวันหนึ่งที่ จะเทวดานางฟ้าหรือผีก็ได้ช่วยผลักที
ๆเออ
<laughs>
หนูอยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นในวันนั้นอยากจะมากๆค่ะเพราะว่า
อืม
เออ
สมบูรณ์แบบ perfect
เห็นบอกว่าน้ำตาลพยายามที่จะผลักดันให้แจ็คกี้มีคู่สักทีเนี่ย เพราะว่าตัวเองจะได้เป็นไทยแก่ตัวบ้าง ใช่ไหมว่าอีกสองปีจะแต่งงานแล้วจริงหรือเปล่ากับไผ่
เอ่อผู้จัดการมองเข้มร้อย
<laughs>
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ